ก็ แมตช์นี้ยังไม่ค่อยดีค่ะ คือซ้อมมาจะเป็นบอลที่แบบว่าเล่นกับพื้นเยอะ แต่ว่าวันนี้ก็ คือโยนกันมากไปหน่อยนะคะ แล้วก็แมตช์หน้าก็คงจะ เพิ่มเติม การ เคลื่อนที่ให้มากกว่านี้อะค่ะ แล้วก็วันนี้ธนีการแดงดาก็ยิงสองประตูคือก็ top form นะคะ ก็ถือว่า ถือว่าดีในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ดีที่สุดเพราะสมรรถภาพยังยังยังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ก็จะปรับปรุงในแมตช์ต่อไปให้ดีกว่าเดิมค่ะ เอ่อเจอทีม แมตช์หน้าเราเจอทีมลำปางค่ะ ก็น่าจะ เล่นได้ดีกว่านี้ แล้วก็มันมี ช่วงระยะเวลาที่เราจะ ฝึกซ้อมแล้วก็ปรับปรุงในแมตช์ที่ผ่านมาให้มันดีขึ้นนะคะ อย่างสมรรถภาพก็น่าจะต้องเพิ่มสมรรถภาพของร่างกายให้มันมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
มีผู้เล่นคนไหนของลำปางที่คิดว่าอันตราย
ก็มีตัวเร็วๆอยู่ตัวหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าน้องชื่ออะไรค่ะ แต่ว่าก็ ไม่น่าจะเป็นปัญหามากอะค่ะ เพราะว่าทีมทีมเราก็ คือผู้เล่นก็ดีพอสมควรนะคะ ก็น่าจะเอาอยู่อะค่ะ